สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวิชาการงานนะคะพบกับคุณครูแพรวนะคะ เทอมที่หนึ่งเราไม่ได้เจอกันเรามาเจอกันในเทอมที่สองนะคะ เรื่องของการเก็บคะแนนคะแนนเต็ม100คะแนนวิชาการงานนะคะ คุณครูก็เก็บจาก สมุด10คะแนนจิตพิสัย10คะแนน งานบ้าน10คะแนน งานเกษตร10คะแนนงานประดิษฐ์10คะแนนงานช่าง10คะแนน และก็จะมีสอบกลางภาค20คะแนนและสอบปลายภาค20คะแนนรวม100คะแนนนะคะ ทีนี้ อาชีพ ที่เราจะเรียนนะคะคืออาชีพ หมายถึงการทำงานต่างๆไม่ขัดต่อกฎหมายและศีลธรรมเพื่อหารายได้มาเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวนะคะ อาชีพอันที่หนึ่ง ได้แก่อาชีพ รับราชการ นะคะอาชีพรับราชการ อาชีพรับราชการเป็นอาชีพที่ทำงานกับหน่วยงานของรัฐนะคะก็ได้แก่พยาบาลนะคะพยาบาลอาชีพพยาบาล คุณครูนะคะอาชีพคุณครู คุณหมอนะคะเป็นคุณหมอเป็นอาชีพรับราชการ รับเงินเดือนจากหน่วยงานของรัฐนะคะ ตำรวจนะคะนักเรียนดูนะคะตำรวจนี่ก็เป็นอาชีพรับราชการนะคะทำงานให้กับประเทศชาติรับเงินเดือนของรัฐนะคะต่อไปอาชีพที่สองคืออาชีพรับจ้างนะคะอาชีพรับจ้าง อาชีพรับจ้าง เป็นอาชีพที่ผู้ประกอบอาชีพอยู่ในฐานะลูกจ้างไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการทำงานโดยปฏิบัติตามคำสั่งของนายจ้างโดยมีรายได้ในรูปของเงินเดือน หรือรายได้ต่อวันต่อสัปดาห์นะคะเช่น พนักงานบัญชีหรือพนักงานเลขานุการนะคะ ต่อไป ไปรษณีย์นะคะบุรุษไปรษณีย์นี้นะคะเป็นอาชีพรับจ้าง กุ๊ก นะคะ วิศวกรนะคะเป็นอาชีพรับจ้าง พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือเราจะชอบพูดว่าแอร์โฮสเตสนะคะ พนักงานดับเพลิงนะคะอันนี้เป็นอาชีพรับจ้างนะคะ พนักงานบัญชีนะคะเป็นอาชีพรับจ้าง นักบินนะคะเป็นอาชีพรับจ้างนะคะ อาชีพนักบิน ทีนี้อาชีพอิสระ เป็นอาชีพที่ผู้ประกอบอาชีพดำเนินกิจการด้วยตนเอง เพื่อก่อให้เกิดรายได้ ผู้ประกอบอาชีพอิสระจะมีรายได้ที่ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับความสามารถในการผลิตสินค้าหรือการให้บริการต่างๆนะคะ เช่น พ่อค้า คนขายขนมปังนะคะทำมากขายมากก็ได้เยอะนะคะ กุ๊กประกอบอาหารนะคะ เป็นอาชีพอิสระ ช่างประปานะคะซ่อมท่อประปาต่างๆนี่ก็เป็นอาชีพอิสระนะคะ ช่างยนต์ หรือช่างซ่อมเครื่องยนต์ก็ได้นะคะอันนี้คือจะเปิดอู่ตามร้านอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นอาชีพอิสระ จิตรกรวาดภาพ นะคะ ช่างไม้สร้างบ้านเรือนอาคารต่างๆอันนี้เป็นอาชีพอิสระนะคะ ช่างเสริมสวยหรือช่างตัดผมนะคะนี่ก็เป็นอาชีพอิสระมีรายได้เป็นของตนเอง แม่ครัวการประกอบอาหารนะคะเป็นอาชีพอิสระ อาชีพดารา นักแสดงนะคะเป็นอาชีพอิสระ ยูทูบเบอร์นะคะ ต่อไปอีกอันหนึ่งนะคะอาชีพเกษตรกรรม ก็จะได้แก่การทำนา ชาวนาชาวสวนชาวไร่การประมงต่างๆนะคะ นอกจากนี้แล้วในปัจจุบันยังมีอาชีพที่เกิดขึ้นมากมายเช่นอาชีพยูทูบเบอร์อาชีพอิสระที่เด็กหลายๆคนใฝ่ฝันที่จะมีช่อง YouTube เพื่อให้คนติดตามแล้วได้เงิน คนดูเยอะก็ได้เยอะนะคะนักเรียนอย่างนี้เป็นต้น การประกอบอาชีพผู้ประกอบอาชีพควรมีคุณธรรมดังนี้คือ 1 มีความซื่อสัตย์สุจริตต่ออาชีพของตนเอง และอดทนต่ออุปสรรคต่างๆ 2 มีความรับผิดชอบและตั้งใจประกอบอาชีพด้วยความขยันหมั่นเพียร 3 มีคุณธรรมคือหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ 4 เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน อันนี้คุณธรรมสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพนะคะ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ